ไม่ว่าจะเป็น 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก เฮ้ย 4 5 6จิ้งจกยัดไส้เอาไม่ใช่
ในคลิปนี้เราจะไปเช็คอิน 4 คาเฟ่ 4 สไตล์กันหนึ่งที่พัก ใกล้ๆ ไม่ไกลอยู่แค่พัทยานี่เองครับ ทั้งคาเฟ่แนวนิทาน คาเฟ่ต่างดาว และก็คาเฟ่ที่มีบ้าน hobbit ให้ถ่ายรูป เราจะไปดื่มไปชิมไปกินไปพักผ่อนกับโรงแรมแถวหาดจอมเทียน ดูพระอาทิตย์ตกสวยๆ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่าจะสวยจะฟินจะมีมุมให้เช็คอินตรงไหน บรรยากาศ feeling เป็นยังไง ตามไปเที่ยวด้วยกันในคลิปนี้เลยครับ
ตามด้วยนะครับ <laughs> ว่าแล้ว เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยว YouTube ไม่ได้กินแอลกอฮอล์ทุกคลิป กิน
สวัสดีครับ อยู่กับ SirTangPhotographer คนเดิมกลับมาแล้วต้องได้เช็คอินครับผมในช่วงสุดสัปดาห์อย่างนี้นะครับผมก็เลยหนีมาเที่ยวที่พัทยากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่พัทยาจะมีที่ไหนให้เช็คอินกันบ้างนะครับคาเฟ่ใหม่ๆเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันในคลิปนี้เลยครับ และที่แรกที่เรามาก็คือณิธานคาเฟ่ครับเป็นร้านอาหารคาเฟ่ชื่อดังที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานเลยซึ่งไฮไลท์ของที่ร้านนี้ก็มีกิมมิคมากมายไม่ว่าจะเป็นกาแฟและเบียร์คราฟต์ครับจอดรถด้านหลังเรียบร้อยแล้วก็เดินมาทางเข้ากันครับดูก็รู้เลยนะว่าคนมาเที่ยวที่เนี่ยต้องรวยแน่นอนนะครับเพราะว่าคนขายลอตเตอรี่แปะป้ายไปอยู่นะครับรวยรวยรวย เปิดประตูเข้ามาเราจะได้ feel แรกก็คือเหมือนอยู่ในปราสาทในนิทานเลยครับซึ่งกิมมิคของเขาก็คือการเล่านิทานผ่านการทำกาแฟครับมีให้ test กลิ่นเมล็ดกาแฟสามารถเลือกกลิ่นที่ชอบได้มีของขายมากมายเลยครับ
คุณดมเนี่ย กลิ่นอะไร
กินแบบเอธิโอเปีย เป็นไง
โกโก้โกโก้อันนี้น่าจะโกโก้
โซนด้านหน้าของร้านก็จะเป็นพวกขายกาแฟเครื่องดื่มเบเกอรี่ครับภายในร้านก็ตกแต่งได้สวยงามใหญ่โตโอโถงมากๆบาริสต้ายืนชงกาแฟกันตรงกลางเต็มเลยครับ แต่แน่นอนครับวันนี้เราไปเราก็ต้องไปในสายทางที่เราถนัดเด่นชัดแน่นอนกับโซนเบียร์คราฟต์8หัวตรงนี้ก็เป็นแบบบริการตัวเองเติมเงินใส่ในบัตรกินเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น
3ขั้นตอนง่ายๆกับการทานเบียร์ที่นี่นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือซื้อบัตรมูลค่า 500 บาท แล้วก็มีประกัน 100 บาท เสร็จปุ๊บรับแก้วจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปเติมเบียร์ตรงนู้น เติมเบียร์เหมือนเติมน้ำมันอ่ะ ก็คือแบบแตะปุ๊บเบียร์เท่าไหร่มูลค่าบัตรก็ลดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเป็นยังไง กลิ่นความเป็นผลไม้อะไรใดๆอะไรอย่างงี้ 4 5 6ตรงนู้นก็คือ advance ขึ้นมาหน่อย
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกเฮ้ย 4 5 6 จิ้งจกยัดไส้เอาไม่ใช่
อ๋อมี ไว้
ระดับเราต้องลองให้รู้นะครับคือเราจะได้แก้วแบบแช่เย็นมา1อันนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปกดกัน นี่มันกลิ่นผลไม้หน่อยๆนะ ลองดู ฟองเยอะมาก
เราก็เริ่มจากการชิมไปก่อนครับ ชิมไปล้างแก้วไปเอาให้ครบทุกรสชาติก่อนนะ วิธีการกดเบียร์ถ้าเราดึงเข้ามาหาตัวนะครับ ก็จะเป็นน้ำ แต่ถ้าเราดันกลับไปก็จะเป็นฟอง แต่จะให้ดีนี่เราก็ต้องกดเป็นน้ำและเป็นฟองนะครับ คู่กันมันจึงจะได้แบบรสชาติอรรถรสที่ดีนะ
อันนี้เหมือน IPA แบบ basic ทั่วไป คล้ายๆเราลองทุกอันเลยนะ
แต่ที่เนี่ยเขามี signature ของเขาก็คืออันเบอร์ 8 ท้ายสุดเลย จะเป็นแบบแนวกาแฟนะครับ รสชาติแต่ละหัวก็จะแตกต่างกันไปว่าใครชอบสไตล์ไหน แต่จริงๆก็บอกไม่ได้นะครับ ก็คือต้องลองทุกอันแหละถึงจะรู้ว่าชอบไหม
อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับผมเดี๋ยวผมลองกินดูแล้วมีไข่ดาวด้วยอารมณ์เหมือนเขาทำมาเหมือนเป็นกะเพราเลยแหละแต่ลองดูก่อน ยังไม่ได้กินเลย อร่อย very good
จริงๆอาหารเขามีหลากหลายเมนูเลยครับ แล้วก็พวกที่แนะนำก็จะเป็นพวกสเต็ก แต่วันนี้ที่ผมสั่งก็เป็นข้าวหน้าเนื้อก็อร่อยใช้ได้เลยนะ
ด้วยมื้อนี้นะครับผมมากินเป็นมื้อกลางวันนะครับแล้วก็จริงๆเขามีขายกาแฟเป็นหลักแหละร้านอาหารมันก็จะมีแบบเบียร์คราฟอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาลองกดกันได้นะครับอารมณ์เหมือนแบบ เติมน้ำมันเลยนะครับผมเราก็แบบเนี่ยเอาบัตรเนี่ยไปทาบแล้วก็กดนิดๆหน่อยๆมาลองชิมก่อนว่าชอบแบบไหนแล้วก็ถ้าเราชอบอันไหนเราก็กดแก้วใหญ่มากิน ถือว่าก็เป็นแบบแปลกใหม่ดีเนาะมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของการกินเบียร์นะครับใครที่ชอบกินเบียร์คราฟเนี่ยผมก็มองว่ามันก็น่ามาลองสักครั้งหนึ่งนะเขาบอกว่ายิ่งช่วง5 โมงเป็นต้นไปเนี่ยลูกค้าเต็มเลยแล้วก็ต้องต่อแถวรอคิวกันเลยนะครับรสชาติเป็นยังไงบ้าง
Light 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 ไม่ใช่ light light นะ light light แล้วก็หอมสตรอเบอรี่
เหมือนกินโฮกาเด้นไหม โรเซ่โฮกาเด้นป่ะ
มีความคล้ายโรเซ่ ดื่มง่าย
ผู้หญิงดื่มได้นะโอเค
ใช่
ฝนตกแล้วเร็ว ไปเที่ยวที่ไหนฝนตกตลอดเลย โอเคครับกลับมาที่รถเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับร้านณิธานนะครับอาหารก็ถือว่าอร่อยใช้ได้นะครับราคานี่จะอยู่ที่ประมาณ350 บาทเป็นต้นไปส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็มันมีหลากหลายให้เราเลือกกินนะครับผมใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถกดได้แต่ก็อย่างที่รู้สึกก็คือเติม500เนี่ยเรากินได้นิดๆหน่อยๆจิบๆหลายๆอันก็ เอาเป็นว่าได้ลองชิมแล้วกันไม่ได้แบบขนาดว่ากินถึงว่าอิ่มแบบเมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนกาแฟเนี่ยผมไม่ได้ลองนะครับเพราะว่าด้วยเรามากินอาหารกลางวันนะเลยไม่ได้ซื้อกาแฟอิ่มแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อติดมายังไงใครที่มีโอกาสผ่านมาพัทยาแถวหาดจอมเทียนนาเกลือก็มาลองกันได้นะครับ
อิ่มกันเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางมาเข้าที่พักกันครับ ที่พักของเราวันนี้ชื่อว่าวาริตานะครับ เป็นที่พักติดทะเลเหมือนกัน เป็นโรงแรมขนาดเล็ก ห้องพักก็ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้ามองจากระเบียงออกมาก็จะเห็นสระน้ำเห็นวิวทะเลอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยครับ ส่วนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมก็เป็น open air ให้นั่งดื่มนั่งกินได้นะครับช่วงกลางคืน กินอิ่มๆหนังตาหย่อนสลบไปหนึ่งงีบตื่นขึ้นมาเห็นแสงกำลังสวย เราก็ไปเดินดูพระอาทิตย์ไปสูดอากาศกันหน่อยครับ เอาจริงๆที่พัทยาก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมาก แถมข้อดีที่เนี่ยคือเราจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินแบบริมทะเลอย่างเงี้ยฟินๆเลยนะ ด้านข้างโรงแรมก็มีร้านอาหารปีชาซีฟู้ดครับ ตรงนี้ก็สามารถเดินจากโรงแรมไปกินได้เลย ผมก็เดินไปกินนะครับ อร่อยมากๆเลยร้านนี้ ในส่วนของอาหารเช้าโรงแรมที่นี่จะไม่ได้มีรายอาหารให้เยอะครับ แต่ก็คือมีให้ครบประมาณหนึ่งเลยนะครับ ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่อยากมาพักริมทะเลและราคาไม่แพงมากก็ตามกันมาได้นะครับ เราไปกันต่ออีกหนึ่งคาเฟ่ร้านกาแฟชื่อดังที่ดังมาตั้งแต่เชียงใหม่ครับ มาเปิดที่พัทยา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คนกำลังฮิตมากๆนะครับ ลูกค้านี่มากันแน่นเลย การตกแต่งที่นี่ก็จะคล้ายๆที่เชียงใหม่เลยนะ แต่มุมถ่ายรูปนี่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่เชียงใหม่ เท่าที่ผมสอบถามถ้าช่วงบ่าย 3เป็นต้นไปเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนจากร้านขายกาแฟเป็นขายพวกค็อกเทลม็อกเทลให้นั่งดื่มกันได้ครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครมีเวลาหรืออยากมานั่งทานกาแฟมานั่งถ่ายรูปเล่นกันก็แวะกันมาได้ละกันครับ ก่อนที่เราจะ move กันไปต่อนะครับ จะไปเยี่ยมท่านโฟเดอร์และแซมเพื่อนเก่าที่อยู่ในหมู่บ้านฮอบบิทนะครับผม แต่รู้สึกว่าแขกท่านจะมาเยอะเหลือเกินนะครับ ซึ่งแน่นอนครับนี่ก็คือคาเฟ่ที่ชื่อว่าสมทวินคาเฟ่ครับ เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ที่ราคาไม่แพงมาก มีทั้งอาหารจานเดียว มีทั้งกับข้าวรวมถึงชากาแฟมีครบครับ การเดินทางก็ไม่ยากออกมาจากตัวเมืองใกล้ๆเส้นมอเตอร์เวย์ครับ บรรยากาศร้านก็เป็นแนวสวนให้นั่งรับวิว feel บรรยากาศเพลินๆไป และไฮไลท์ที่นี่ก็คือการถ่ายรูปกับน้องห่านตรงหน้าบ้าน hobbit เล็กๆเนี่ยแหละ
บรรยากาศข้างในก็ร่มรื่นใช้ได้นะ ก็เป็นแบบ feel สวนๆเหมือนฟาร์มหน่อยๆนะ
ไปแล้วพวกเรามีคนมาเปิดเลี้ยงโต๊ะจีนกันแล้ว โอ้โหมื้อนี้เราต้องอิ่มกันแน่นอนเลย ลุยเลยลุยเลย เฮ้ย น้องห่านที่นี่นี่รู้งานมากๆเลยนะครับ พอมีคนมาอุดหนุนอาหารปุ๊บเนี่ยก็จะวิ่งมารอเลยครับว่าหน้าบ้านของตัวเองอยู่ตรงไหน
โอ้ยมากินแล้วลงโนโนใจเย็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 น
มีชื่อไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องนี่น่ารักมากๆครับไม่ต้องกลัวเลยแต่ดูจากทรงของผมนี่เป็นไงทะมัดทะแมงไหมครับเหมือนคนเลี้ยงจริงๆเลยนะส่วนตากี้นี่ก็กลายเป็นคนยืนไล่หาแล้วนะครับ
เออคุยกันไป
เป็นคนเลี้ยงวะ
เออหยุดเออ
พอน้องกินกันอิ่มก็หันหลังกระโดดไปเล่นน้ำกันเลยครับ
โอเคครับผมและนี่ก็คือสมทวิลคาเฟ่นะไฮไลท์จริงๆก็คือการให้อาหารห่านตรงแบบบ้าน hobbit เนี่ยนะแล้วก็ถ่ายรูปเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ค่าอาหารน้องห่านนะ50 บาทนะครับผมถ่ายรูปได้จนแบบอาหารหมดแหละจริงๆก็ลองดูถ้าเราได้รูปแล้วก็ผลัดเปลี่ยนคนให้คนที่ต่อแถวมาได้ถ่ายรูปกันต่อนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้ก็สลับเปลี่ยนกันไปได้
และที่สุดท้ายของเราในวันนี้เราย้อนกลับมาแถวศรีราชากันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ชื่อว่า lofland นะครับ เปิดมานานแล้วเหมือนกัน ก็เป็นคาเฟ่แบบ feel อยู่ต่างดาวหน่อยๆ กว้างๆนะครับ
เดินเข้ามาก็ต้องร้องว้าวกันหนึ่งรอบเลยนะครับอลังการงานสร้างมากเลยนะจริงๆแต่เดิมคิดว่าน่าจะเป็นโรงโม่หินนะแล้วเขาก็มาปรับเปลี่ยนใหม่เป็นคาเฟ่ก็ดูสวยดีนะ
สำหรับ lofland แกรนด์แคนยอนนะครับจะเป็นคาเฟ่แบบปิดก็คือเราต้องเสียค่าเข้าคนละ300 บาทตรงด้านหน้านะครับซื้อบัตรเข้ามาก็จะมาแลกน้ำได้1แก้วคือถ้าไม่ซื้อบัตรก็คือเข้าประตูผ่านมาไม่ได้เลยนะบริเวณนี้ถ้าแดดร่มลมตกก็จะมีเก้าอี้ชายหาดมาวางมาให้เรานั่งเล่นถ่ายรูปกันได้ครับ ร้านกาแฟคาเฟ่ตรงนี้ก็จะเล็กๆหน่อยครับเราก็นำบัตรที่เราซื้อตั้งแต่ทางเข้าเอามาแลกน้ำที่เราต้องการกินได้เลยตรงนี้ ที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆให้มานั่งเล่นเดินเล่นถ่ายรูปส่วนจรวดสวยๆที่เราเห็นตรงนี้ก็คือห้องน้ำนะครับข้างในก็เอาให้เรานั่งปลดทุกข์เนี่ยแหละครับ
สำหรับ lofland นะครับผมก็คิดว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าธรรมดานะสำหรับผมกับการที่เสียค่าเข้ามา300 บาทเลยนะครับต่อคนแล้วก็จะได้น้ำ1แก้วนะมาถ่ายรูปเล่นๆมาช่วงเย็นถ้ามีเวลาว่างก็มากันได้แหละรู้สึกว่าไม่อยากเสียตังค์ผมว่าที่อื่นก็โอเคกว่านะอันนี้พูดตรงๆนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลสำหรับการมาเที่ยวในครั้งนี้ครับสำหรับใครที่วางแผนอยากมาหาที่ถ่ายรูปหาที่เช็คอินนะครับก็มากันได้นะครับมันมีหลากหลายมุมหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะครับก็ลองมากันได้แต่ถ้ามาแล้วอย่าลืมถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เช็คอินนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับ